นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเธอมาเต้นลาตินแดนซ์โดยที่เธอไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ท่าแรก หญิงสาวนักเต้นนั้นดูพลิ้วไหวและสง่างามในเวลาเดียวกัน เมื่อถึงตาเธอท่าทางนั้นแข็งกระด้างต่างจากนักเต้นชัดเจน ก่อนจะลื่นล้มลงไป การเต้นเข้าคู่นั้นคือสิ่งจำเป็นสำหรับลาตินแดนซ์ ความสวยงามและความแข็งแรงผสานและลงตัวเป็นอย่างดี เมื่อถึงตาเธอเต้น จังหวะย่อตัวกลายเป็นนั่งแบบจังก้าซะอย่างนั้น ต่อมากระบวนท่าในความยากระดับ 5 ดาว หมุนตัวเหวี่ยงแขน 6 รอบในแนวตรง ที่ดูกี่ครั้งก็ยังคงงดงามและน่าทึ่งเสมอ แต่ผู้ที่ไม่เคยได้รับการฝึก มันกลับคล้ายการเต้นบีบอยแบบไม่ตั้งใจ และที่สำคัญมันเวียนหัวจนแทบคลานเลยล่ะ เมื่อกลับมาเต้น ความเวียนหัวก็ยังคงอยู่ ท่าต่อไป ความยากแบบพอดี กระโดดหมุนตัวแบบพลิ้วไหว เอาซะหน่อย จัดให้แต่ท่ายากๆดีนัก ท่าต่อไปมันกลับกลายเป็นการแก้แค้นแบบเนียนๆ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ คงรู้ดีกันอยู่แล้ว และเราก็ถึงเวลาวัดความก้าวหน้าหลังเรียนหนึ่งคลาส นี่มันนกกระจอกเทศในร่างมนุษย์ชัดๆ